ในที่สุดนะฮะวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลาเที่ยงตรง การซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐแตะ สามสิบแปด บาทเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี รับขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ ยี่สิบแปด กันยายน
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
เรามาดูกันก่อนเลยนะครับสำหรับทิศทางเรื่องของเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐนะครับในที่สุดนะฮะวันนี้นะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเวลาเที่ยงตรง การซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐแตะ สามสิบแปด บาทเป็นครั้งแรกในรอบ สิบหก ปี รับขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติ ยี่สิบแปด กันยายนอนาคตอ่อนหรือแข็ง คำถามเกิดขึ้นทุกคนกำลังมองเป้าบางคนบอกไป สี่สิบ บางคนบอก สามสิบเก้า เมื่ออย่างที่เราเปิดคำถามวันนี้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับคิดว่าอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์หรือประมาณกลางเดือนตุลาคมเนี่ยบาทจะถึงหรือไม่ถึง สามสิบเก้า ส่งเข้ามานะครับวันนี้เราได้เห็นครับตั้งแต่แรงซื้อของการแตะลงไปถึง สามสิบแปด แล้วเราก็ได้เห็นเหมือนกันนะครับว่าในที่สุดจนถึงขณะนี้เนี่ยการที่เงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐชนิดกันแบบว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมีส่วนต่างของเปอร์เซ็นต์การอ่อนค่าอย่างชนิดที่เร็วและแรงครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่ต้นปีนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าณวันนี้เนี่ยที่เงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับลงไปแตะ สามสิบแปด แล้วมันก็มีเด้งขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะตอนนี้ก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เก้าสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด เนี่ยปรากฏว่าเงินบาทตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนับเวลาเที่ยงตรงนะซึ่งเป็นจุดที่แตะ สามสิบแปด บาทเนี่ยเงินบาทอ่อนค่าในรอบ หนึ่ง สัปดาห์ สองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับสัปดาห์เดียวนะฮะเอาไปต่อกันในรอบ หนึ่ง เดือนอ่อนค่า ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนอ่อน หกเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยกัน สี่ สัปดาห์สัปดาห์แล้วไม่ต่ำกว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครึ่งถือว่าเยอะนะฮะต่อมาในรอบ สาม เดือนร่วมไปถึง เจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และในรอบ หก เดือนอ่อนค่า สิบสามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สิบสอง เดือนดิ่งถึง สิบสามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ และในรอบต้นปีคือตั้งแต่มกราคมจนถึงวันนี้นี่นะครับไปแล้ว สิบสามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ในนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอะไรฮะ แปด เดือน นะกำลังจะ แปด เดือนเงินบาทอ่อน สิบสามจุดแปดสาม ตีกลมๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นเป็นสัญญาณก็เรื่องจากที่ผมได้เคยวิเคราะห์ได้เคยเล่าสู่กันฟังได้เคยเอาข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันแล้วนี่นะครับแต่คำถามจะไปต่อเพราะว่า ยี่สิบแปด กันยายนคือถ้าใครชมชมคลิปนี้อยู่ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนพรุ่งนี้เนี่ยแบงก์ชาติขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับไอ้ขั้นต่ำที่ผมให้เลยสลึงหนึ่งยังไงก็ต้องขึ้นไม่มีทางตึงส่วนต่อไปจะไป ศูนย์จุดห้า อันนี้วัดใจนะครับเรียกได้ว่าเป็นการวัดใจทั้งหมด เก้า คนที่อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินและโดยเฉพาะหัวโต๊ะซึ่งก็คือผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยจะบอกยังไงสิ่งที่จะบอกต่อไปก็คือคำแถลงมันก็จะเป็นคำแถลงต่อไปแหละครับว่าตกลงแล้วมติออกมาเป็นแบบไหนณขณะนี้เนี่ยนะครับหลายสำนักนักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์นักกลยุทธ์นักลงทุนเนี่ยก็เทใจให้กับว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะมีสิ่งที่น่าสนใจก็คือมติในที่ประชุมว่าจบออกมาแล้วเนี่ยไม่เป็นเอกฉันท์หรือจะเป็นเอกฉันท์ถ้ากรณีเป็นเอกฉันท์ว่าขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้หายห่วงฮะยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วไง แต่ว่าถ้าจะออกมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ไม่เป็นเอกฉันท์แน่นอนนะครับส่วนจะเทมากเทน้อยเช่นห้าต่อสี่ นะครับหรือจะเป็นหกต่อสามอ่ะอย่างเงี้ยทุกคนมีเก้าคนเนี่ยถูกไหมฮะจะหรือว่าจะเป็นเจ็ดต่อสองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพวกนี้เสียงแบบประเภทนี้คือไม่เอกฉันท์ทั้งนั้นหรือเรียกว่าเสียงแตกแต่สิ่งที่จะมองต่อไปก็คือว่าแม้จะขึ้นสลึงก็หยุดแรงต้านดอลลาร์สหรัฐไม่อยู่แม้จะขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หยุดแรงเทขายไม่อยู่เหมือนกันครับเนื่องจากว่าเราได้เคยพูดและมองเส้นทางของดอกเบี้ยโดยเฉพาะยิ่งเงินเฟ้อของอเมริกาได้แกะเส้นทางให้เห็นชัดได้มองเป้าแต่ละสำนักของแต่ละธนาคารว่าดอกเบี้ยสุดท้ายปีนี้จะอยู่เท่าไหร่และปีหน้าจะข้ามช็อตไปเท่าไหร่และเงินเฟ้อจะอยู่ในสภาพไหนสิ่งที่ตอนนี้เราเห็นภาวะเงินเฟ้อของทั่วโลกเนี่ยนะครับจะเริ่มมีแบบแตะสูงผ่อนสั้นและแตะต่อลักษณะของขั้นบันไดกระโดดเรียกว่า shooting ขึ้นแต่ไม่มีคำว่าอิ่มตัวหรือสูงสุดอย่างเด็ดขาดครับเพราะว่าสถานการณ์ตรงนี้รอในช่วงฤดูหนาว winter season ซึ่งจะเป็นผลกระทบจากอะไรครับ ห้าธันวาคมกลุ่มสหภาพยุโรปจะเริ่มตัดสินใจไม่นำเข้าน้ำมันถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางด้านของอะไรครับรัสเซียนะฮะสิ่งสำคัญต่อไปก็คือจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการที่รัสเซียให้ข่าวออกมาว่าเสริมกำลังหนุน สามแสน คนเอาเข้าจริงๆทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสิ่งสำคัญต่อไปอ่านใจปูตินยังไงก็ไม่ออกว่าตกลงแล้วจะงัดเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นมาลุยกันหรือเปล่านะครับทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่จะห้อมล้อมและสร้างความเสี่ยงและความไม่แน่นอนกับอัตราแลกเปลี่ยนทุกสกุลทั่วโลกยกเว้นดอลลาร์สหรัฐซึ่งจะเป็นเงินสกุลที่ตอนนี้ปลอดภัย safe haven มากที่สุดและผมบอกแล้วว่าไม่ใช่แค่ปีนี้นะครับสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นตรงนี้จึงอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าแม้ว่าพรุ่งนี้แบงก์ชาตินั้นจะขึ้นสลึงหรือขึ้น ศูนย์จุดห้า บาทก็จะอ่อนต่อไปนะฮะหลายคนตั้งความหวังนะครับว่าในที่สุดเนี่ยเงินบาทจะมีอาการตีดีดกลับแข็งค่าขึ้นในช่วงปลายปีเนื่องจากว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประมาณเดือนละหนึ่งล้านห้าแสนคน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแสดงว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประมาณสี่ล้านห้าแสนขั้นต่ำเหลือจะสูงสุดแค่นี้แหละและสี่ล้านห้าแสนเฉลี่ยกันเดือนละล้านห้าแสนคนก็จะนำเงินตราต่างชาติกลับเข้ามาถูกไหมครับเพราะว่าขณะนี้บาทก็รู้สึกว่าจะอ่อนได้ใจสำหรับใครที่ถือดอลลาร์ส่วนบาทจะเทียบเยนญี่ปุ่นจะเทียบปอนด์สเตอร์ลิงจะเทียบกับยูโรจะมาหรือไม่มาหรือว่าจะเทียบกับสกุลในอาเซียนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็คงจะขึ้นอยู่กับความชอบพอว่าอยากจะเดินทางเมืองไทยในช่วงของปลายปีกันหรือไม่แต่หลายสำนักก็ประเมินนะครับว่าปัจจัยบวกน่าจะมาจากจุดนี้ซึ่งจะทำให้มีหน้าตักคือดอลลาร์กลับเข้ามาในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนั่นก็พอที่จะผ่อนสั้นผ่อนยาวกับอัตราแลกเปลี่ยนของดอลลาร์สหรัฐให้กลับไปประมาณแถวๆเท่าไหร่หลายสำนักก็มองเหมือนกันนะครับสามสิบห้า สามสิบหกแต่ทีนี้อยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้ววันนี้เห็น สามสิบแปด เที่ยงตรงเป็นที่เรียบร้อยถ้าจะตีกลับไปประมาณบาทถึงสองบาทได้แล้วก็ถือว่าพลังนี้ต้องมากเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือหนึ่งหวังพึ่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศต้องเข้ามาให้เข้าเป้าได้ถึงประมาณสิบล้านคนตามที่ตั้งใจไว้สองภาคการส่งออกในสามเดือนสุดท้ายเราจะต้องดูครับว่ายังขับเคลื่อนแบบเสมอตัวแม้ว่าในช่วงแปดเดือนที่ผ่านมาจะทำได้เนี่ยประมาณร่วมๆเนี่ยนะครับตีซะว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โดยเฉพาะเดือนล่าสุดที่ออกมาได้ถึงสองหลักก็จริงแต่สามเดือนสุดท้ายระวังครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตลาดผ่อนตัวลงไปหรือเปล่ากำลังซื้อลงหายไปหรือเปล่านะครับเพราะบาทเราจะมีสิทธิ์ตีกลับในช่วงปลายปีก็ขึ้นอยู่กับสองตัวเลือกก็คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เกินเป้าได้ยิ่งดีสองตัวเลขภาคการส่งออกขอแบบเสมอตัวเหมือนเดือนที่ผ่านมาอย่าต่ำอย่าถอยแต่ว่าสัญญาณเริ่มมีการถอยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะมันถึงจะดึงตรงนั้นกลับไปได้สี่สิ่งที่มองต่อไปก็คือว่าเงินเฟ้ออเมริกาในช่วงสามเดือนนี้ขอสักเดือนหนึ่งถ้าเห็นว่าตัวเลขมันเริ่มนิ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เดาทางยากมากนะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานและทั่วไปถ้ายังขึ้นต่อหมดสิทธิ์สำหรับแบงก์ชาติสหรัฐที่จะบอกว่า ยังไงก็ต้องขึ้นไม่มีตรึงและจะผ่อนเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่าภายในสองสัปดาห์ข้างหน้าไม่เกินกลางเดือนตุลาคมบาทแตะสามสิบเก้าบาทต่อดอลลาร์สหรัฐหรือไม่ใครบอกว่าถึงส่งคำว่าถึงใครบอกไม่ถึงพิมพ์คำว่าไม่ถึงมาเลยนะครับและสิ่งที่เป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะ การร่วมมือกันที่พยายามจะส่งสัญญาณด้วยวาจาเพื่อเข้าไปที่ในตลาดเกิดการแทรกแซงของค่าเงินเพื่อทำให้บรรดานักลงทุนทั้งหมดนั้นเริ่มที่จะชะลอทำกำไรช่วงระยะสั้นๆบ้างและอ่านทิศทางกันต่อเนี่ยนะครับก็ยังจะคงเกิดขึ้นเพราะผมเชื่อว่าจากนี้ไปเนี่ยนะฮะไม่ว่าวันพรุ่งนี้การแถลงจะออกมายังไงให้ฟังครับว่ามุมมองเขาจะว่ายังไงต่อแต่อย่างไรวันนี้ก็มีข่าวดีออกมาชงก่อนที่จะเกิดขึ้นการประชุมของธนาคารกลางบ้านเราในวันพรุ่งนี้เพราะว่าธนาคารโลกเขาก็ให้เป้าเราปีนี้โต สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมฮะแต่เขาก็พูดเหมือนกันครับว่าความเสี่ยงเศรษฐกิจไทยมีไม่ใช่ไม่มีนะครับแม้ว่าจะมีการขยับเป้าเล็กน้อยขึ้นมาก็ตามจากธนาคารโลกเดี๋ยวเราจะได้คุยเรื่องนี้กันต่อเพราะสัญญาณทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะครับใครก็แล้วแต่ที่ตอนนี้จับจังหวะสำหรับการบาทที่จะอ่อนค่าต่อในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านั้นยังมีต่อแน่ครับส่วนจะไปที่จุดไหนยังไงขึ้นอยู่กับว่าอัตราที่คุณพึงพอใจเท่านั้นเองนะครับส่วนกระแสโลกที่จะทำให้เกิดการกดดันของเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นแข็งค่าต่อไปมีแน่นอนไม่ต้องห่วงนะฮะและนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เทียบให้เห็นว่าทำไมวันนี้เที่ยงตรงประเทศไทยจึงเกิด สามสิบแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐป้ายหน้าต่อไปถามท่านผู้ชมแล้วนะครับสอง สองสัปดาห์ข้างหน้าไม่เกินกลางเดือนตุลาคมสามสิบเก้าบาทถึงหรือไม่ถึงส่งมานะครับใครบอกถึงพิมพ์ถึงฮะใครบอกไม่ถึงก็พิมพ์ไม่ถึงนะครับอย่าสับสนนะฮะ <laughs> แล้วเราก็จะได้เห็นครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ